จะเห็นว่าในคลองก็มีปลาเนี่ยครับ ว่ายอยู่ เยอะพอสมควรเลย แสดงว่าแหล่งน้ำธรรมชาติมันก็ถือว่าประสบความสำเร็จเหมือนกันนะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel SquidMan.ExE แล้ววันนี้เราอยู่ที่คลองโอ่งอ่าง สะพานหันและสะพานเหล็กครับ
มีโชว์เล่นไวโอลินด้วยครับ แล้วก็มีคนมารับวาดรูปนะครับ ส่วนตามข้างทางเนี่ยครับ ก็มีขายของอยู่นะครับ ฝั่งสะพานหัน แต่ตอนนี้เนี่ย ฝนกำลังตกปรอยๆลงมานิดหน่อยครับ บางร้านก็เลยต้องรีบคลุมผ้าเก็บหน่อยนึง บรรยากาศตอนนี้ก็คือฝนเริ่มตกปรอยๆครับผม ส่วนบริเวณตรงสะพานหันเนี่ยครับ ก็จะมีการแสดงโชว์ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปตลอดนะครับ แล้วก็มีเนี่ยครับจุดถ่ายรูปเยอะแยะเลย ซึ่งเรียกว่าคนก็ชอบมาเดินกันตรงนี้ครับ เพราะมันสวยด้วย ไฟก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย คลองโอ่งอ่างฝั่งสะพานหันเนี่ยครับ ก็จะเห็นว่า มันมีทัศนียภาพที่ค่อนข้างดูสวยโอเคเนาะ ทั้งเรื่องของความเรียบร้อยและความ โล่งของมันเนี่ยต่างกับเมื่อก่อนลิบลับเลย ตอนนี้ฝนก็ตกหนักขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับ คนก็เลยเดินกัน น้อยลงอย่างเห็นได้ชัด ไปหาที่หลบฝนก่อน แถวนี้ก็จะมีร้านอาหารปากีสถานนะครับ ร้านอาหารต่างประเทศอยู่พอสมควร รวมไปถึงร้านอาหารอินเดียด้วยครับ ตามข้างทาง คือถ้ามาฝั่งสะพานหันเนี่ยก็จะมี ร้านอาหารค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย สำหรับคนที่ชอบแนว อาหารต่างประเทศนะครับ อย่างอาหารอินเดีย ที่นี่นี่บอกได้เลยว่าตอบโจทย์มากๆครับ หรือจะเป็นร้านโทนี่นะครับ ร้านอาหารอินเดียชื่อดัง ที่อยู่ในย่านนี้ครับ คนเยอะมากๆเลย อย่างบางร้านก็แปลงหลังบ้านเป็น tea house ครับ ขายพวก ชาเย็นของหวานอะไรงี้ น่ากินมากๆเลยครับ อย่างที่เห็นนะครับสำหรับคนที่มาเดินหาของกินที่นี่บอกได้เลยว่าไม่มีขาดแคลนแน่ๆครับ เพราะว่าของกินเนี่ยมีสองข้างทางอยู่เต็มไปหมดเลยครับ ก็จะเป็นร้านอาหารแนวชุมชนเนี่ยครับมาเปิดแนวสตรีทฟู้ดกัน ดูน่ากินหลายอย่างเลย มีทั้งปลาหมึกปิ้งก๋วยเตี๋ยวเรือเต็มไปหมดเลยครับ ตอนนี้ข้าวโพดปิ้งก็มีเหมือนกัน นี่ขนมปังเนยนะครับ อาหารผัดๆอย่างผัดไทยก็มี จะเป็นอย่างน้ำอ้อยก็มีครับ หรือจะเป็นลูกชิ้นปิ้งข้างทางก็มีเต็มไปหมดเลย โอ้ร้านนี้น่ากินมาก สถานีสะพานหันมีบะหมี่ข้าวหมูอบ อาหารเยอะมากๆเลยครับ ตอนนี้ฝนก็ตกค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยอย่างที่เห็นเลยครับ รองเท้าแตะก็มีขายนะครับ คู่ละ 80 บาทเองโอ้
สำหรับพื้นที่ตรงกลางเนี่ยครับระหว่างสะพานหันกับสะพานเหล็กก็จะมีสะพานที่ตรงไปเมก้าพลาซ่าเนี่ยครับที่นี่ก็จะมีร้านขายของเนี่ยเยอะไปหมดเลยทั้งสองฝั่งนะครับเพราะว่าเป็นจุดที่คนเริ่มต้นจะเดินกันหรือว่าจะมาถ่ายรูปกันแต่แรก
รองเท้ามือสองก็มีครับ
ของที่ขายก็มีเต็มไปหมดเลย
เรากำลังจะข้ามไปดู street art ฝั่งสะพานเหล็กกันบ้างครับ ตอนนี้เรากำลังเดินข้ามไป เดี๋ยวหาทางลงก่อน
พอเราข้ามฝั่งมายังสะพานเหล็กนะครับฝั่งนี้ก็จะมีงาน street art นะครับก็อย่างที่เห็นเลยว่าแม้ฝนจะตกเนี่ยแต่ก็ยังมีคนมาถ่ายรูปมาเล่นกับรูปเยอะอยู่และรูปพวกนี้เนี่ยก็เป็นรูปเกี่ยวกับชุมชนที่เคยอยู่นะครับชุมชนย่านแถวนี้เลย
เลยจากโซน street art ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ครับสำหรับการมาที่คลองโอ่งอ่างนะครับ ก็เดินจาก MRT 3 ยอดนะครับ ออกไปทางข้างหน้าเห็นไหม ตรงนู้นข้ามทางม้าลายนะครับ ไป2ทีทางนู้นกันทีหนึ่งแล้วก็ข้ามไปทางขวาครับ ก็จะเจอกับคลองโอ่งอ่างตรงนู้นครับ สำหรับคลองโอ่งอ่างนะครับ ก็เป็นคลองที่ต่อมาจากคลองบางลำพูนะครับ ตรงสะพานผ่านฟ้าแล้วก็ออกต่อไปแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นคลองเก่าแก่มากๆที่หนึ่งในกรุงเทพเลยก็ว่าได้ ส่วนตามทางเนี่ยเขาก็ปลูกต้นไม้เอาไว้ครับ ดูแบบร่มรื่น มากลางวันแดดอาจจะแรงหน่อย แต่ก็มีต้นไม้นะครับ ทำให้รู้สึกว่ามันร่มรื่นสายตาดีทีเดียว ตอนที่เดินตามทางเนี่ยก็จะสังเกตเห็นสิ่งที่ดูเป็นแบบอะไรสักอย่างสว่างๆอยู่ที่พื้นนะครับ มันคือขวดน้ำเอาไปวางกับไฟนะครับ เป็นทางเลยเห็นไหม มันก็เป็นภูมิปัญญาแบบชาวบ้านที่ดูแบบ เจ๋งดีนะทำให้เหมือนเป็นแท่งไฟขึ้นมาครับ อันนี้จะเป็นกราฟฟิตี้ที่เด่นๆนะครับของที่นี่เลย รวมฝั่งตัวร้ายและฝั่งฮีโร่ของทางเกมและการ์ตูนนะครับ ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วคนก็เริ่มกลับมาเดินอีกครั้งหนึ่ง ร้านค้าก็เริ่มกลับมาจัดกันใหม่นะครับ หลังจากที่เมื่อกี้ฝนตกแล้วคนก็ทยอยเก็บกันไป ตอนนี้ร้านค้าก็เริ่มกลับมาเซ็ตกลับมาเปิดกันใหม่อีกครั้งแล้วครับ เมื่อกี้ฝนตกหนักตอนนี้ฝนหยุดแล้ว ตรงนี้มีจักรยานแอปด้วยครับ ปั่นได้ บาร์บีคิว 10 บาท ซื้อ 10 แถม 1 ด้วยว้าว มันดูน่ากินมากๆเลย เอาไก่สักไม้หนึ่งดีกว่าครับ เอาไม่ต้องอุ่นหรอครับ อันนี้เป็นบาร์บีคิวไก่ครับ อร่อย เหนียวดี เรื่องที่น่าชื่นชมเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องการเก็บขยะของที่นี่ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีการเก็บขยะตามทางนะครับ แล้วก็ พอคนเก็บขยะเก็บมาเสร็จเนี่ยเขาก็มาแยกขยะประเภทต่างๆนะครับ ตามถังด้วย ก็เรียกว่า ทำความสะอาดเบ็ดเสร็จในตัวเลย ดีมากๆครับ เดี๋ยวผมกินเสร็จแล้วก็ต้องทิ้งในถังขยะเหมือนกัน สำหรับคนที่มาหาของกินเนี่ยผมแนะนำเลยว่าฝั่งต้นคอสะพานเหล็กเนี่ยครับ มีร้านอาหารเยอะแยะเลย ร้านบาร์บีคิวที่ผมกินก็อยู่ตรงนั้นเองครับ เมื่อกี้เดินผ่านร้านนี้ครับสถานีสะพานหัน ของน่ากินมากเลย ดูดิมีหลายอย่างเลยครับ ข้าวขาหมู ข้าวมันไก่ ข้าวหมูอบ บะหมี่หมูอบ โอ้เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวต้องลองสักอย่างแล้วครับ ต้องขึ้นไปกินชั้น2เลยนะ อึ๊บ อ๋อมีแอร์ด้วย สำหรับก๋วยจั๊บญวนที่เนี่ยผมว่าชามเขาใหญ่ดีนะ ดูเรากินอิ่มจบในชามเดียวได้เลยครับเนี่ย แต่มันค่อนข้างจะร้อนอาจจะต้องเป่านิดนึง เส้นเหนียวดีอร่อยดีครับ แล้วก็เครื่องเขาให้มาค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะ กินคลีนหนักมากครับกินหมดเกลี้ยงเลย ก็อย่างที่เห็นนะครับวันนี้อาจจะบรรยากาศอาจจะไม่ค่อยเป็นใจสักหน่อยหนึ่งเพราะว่า ฝนตกนะครับตกหนักด้วยก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยดูไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่แต่ก็ทำให้เห็นบรรยากาศคร่าวๆของ ย่านสะพานหันนะครับย่านคลองโอ่งอ่างว่าเป็นยังไงก็คิดว่าคงจะได้เห็นภาพกันนะครับว่าไฟสวยไหมคลองดีไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย